อันนี้ผอ.ถ่ายจากพระใบเซอร์ของระดับเซียนดังระดับประเทศดังแบบโคตรๆที่เขาเรียกว่าเป็นการปลอมพระหรือเรียกว่าพระใบเซอร์ที่เซียนออก โดยให้ ผู้ที่ติดกับก็ส่วนมากจะเป็นผู้ที่มีฐานะคนรวย นี่เขาเรียกว่าเป็นพระใบเซอร์ของเซียน ซึ่งจะมัดตัวเซียน โดยลักษณะของพระ ถ้าเป็นพระแท้พระนั้นต้องมีชีวิต หนึ่งถ้าเราดูตามที่ผอ.อธิบาย คือถ้าพระแท้จะไม่หยุดนิ่งอย่างนี้นะคะ จุดหนึ่งที่เราต้องเรียนรู้พระปลอมอันนี้หนึ่งตรงนี้ค่ะ ตรงนี้จุดนี้ใบเซอร์เขาถ่ายมาเมื่อปี 2560 อันนี้ผ่านมา 67 นะจ๊ะ วันนี้วันที่ 4 เดือน 9 ปี 67 แล้วก็ดูจุดใต้นี้ จุดนี้ก็เป็นจุดที่บล็อกไว้เลยบล็อกเหมือนพระเก่าทุกอย่าง เดี๋ยวจะซูมให้ดูนะ อันนี้จุดตายที่เซียน ตายขนังคาเขาหลังจากที่ คลิปนี้จะต้องเป็น สิ่งที่ให้ทุกคนแชร์แล้วก็เปิดเผย ความระยำตำบอลของวงการพระเครื่องนะ ที่เรียกว่าวงการเซียน สิ่งหนึ่งที่เราจะต้องเรียนรู้หนึ่งจุดข้างๆข้างๆ จุดเหล่านี้ถ้าเป็นพระแท้เนี่ยไม่เหลือค่ะเขาจะไปรักษาองค์ หรือเรียกว่าพระแท้คือพระที่มีชีวิต ถ้าเป็นพระที่มีชีวิตจะมีการเกิดและงอกนะคะ ตรงนี้จะไม่เหลือตรงนี้จะต้องโดนรักษาหรือแคไซออกมา เขาทำแคไซปลอม หรือเรียกว่าทำเหมือนรอยยุบแยกย่นที่เขาเรียกนะ ยุบแยกย่นเราลองดูองค์นะ นี่ผอ.ปิดรหัสไว้นิดหนึ่งนะคะ รหัสด้านล่างเรามาดูค่ะ จุดต่างๆนะจุดดำจุดดำ คุณลองสังเกตองค์ที่ผอ.ถ่ายนี่คือใบเซอร์ที่บล็อกตัวเขาเลยแล้วก็อันนี้องค์จริง องค์จริงเดี๋ยวขอปิดลายเซ็นนิดนึงนะจ๊ะ เลื่อนปิดลายเซ็นนิดนึงนะจ๊ะ ปี60นะจ๊ะสถาบันพระแท้ ทีนี้เราเลื่อนมาดีกว่า เลื่อนมาสถาบันพระแท้ หนึ่ง เลื่อนไปอีกนิดนึงนะ หนึ่งนี่คือองค์จริงที่อยู่ เขาจะบล็อกเขาเรียกว่าเป็นการบล็อกพระ จุดต่างๆที่เราเห็นในใบเซอร์ไม่ว่าจะเป็นจุดด้านล่าง เดี๋ยวนะ แป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวไปเห็นเขามากไม่ดี เดี๋ยวเราต้องบังก่อน ปึ๊บเข้าไป ปึ๊บเข้าไป เราดูถ้าเป็นพระแท้เนี่ย สิ่งที่เขาบล็อกเอาไว้เนี่ยจะไม่เหลือแล้ว หรือเรียกว่า พระแท้ คือพระที่มีชีวิต เดี๋ยวผอ.ก็จะบังอีก เพื่อจะป้องกัน ทีนี้เรามาดูพร้อมกันเลย จุดสำคัญเมื่อกี้ให้ดูตรงฐานตรงนี้ ว่าในภาพเนี่ยเหมือนเดิม จุดนี้ก็ยังเหมือนเดิม ยังอยู่เหมือนเดิม ทุกอย่างเหมือนเดิมหมดไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง ใต้ไหล่ถ้าเป็นพระแท้แคไซจะต้องออกมาบัง แคไซต้องออกมาบัง จุดโค้งกอไก่ตรงนี้ ถ้าเป็นพระแท้ไม่เหลือครับ ออกมารักษาองค์หมดแล้ว ถ้าตัวเองบาดเจ็บพระแท้คือพระที่มีชีวิตคุณดูตรงนี้ นี่ค่ะ ตรงนี้จุดแผลตรงนี้เขาเรียกว่าเป็นการเลซิ่น แล้วเวลาใบที่เลซิ่นเนี่ยพระหลายตังนะจ๊ะ พระหลักกี่ล้านจ๊ะ100 ล้าน20 ล้าน30 ล้าน50 ล้านก็แล้วแต่ เมื่อเวลาที่มหาเศรษฐีหรือคนรวยต่างๆได้บูชาไปแล้วนั้น เขาจะกล้าหัดพระเลยเขามีความเชื่อ เขามีความศรัทธา เขาคิดว่าคงไม่ถูกหลอก เนี่ยค่ะ เห็นไหมคะ นี่คือการบล็อกพระ เนี่ยค่ะ จุดฐานตรงนี้ ฐานตรงนี้ แล้วเราก็มาดูตรงนี้ นี่นะคะ แล้วเรามาดูใต้ไหล่ แล้วเรามาดูตรงนี้ ตรงนี้ของพระ แล้วเรามาดูตรงนี้ อันนี้นะ อันนี้องค์จริงที่เขาอันนี้องค์ที่เขาถ่ายไว้ในใบเซอร์ที่ออก อันนี้บอกให้ฟังว่าสมัยก่อนเนี่ย ก่อนที่เราจะมาด่าเขาเนี่ย เราต้องกล้าที่จะลงทุนนะจ๊ะ ไม่ใช่ลงทุนแบบเล่นๆนะจ๊ะ เอาจริงเอาจังเลยนะจ๊ะ นี่นะจ๊ะ ดูนะจ๊ะ พระแท้คือพระที่มีชีวิต แต่นี่ไม่มีการเปลี่ยนแปลง จุดนี้นะจ๊ะ แล้วมาดูองค์จริงนะจ๊ะ ยังอยู่เหมือนเดิมไหมจ๊ะ ทุกอย่างเหมือนเดิมหมดเลยไหมจ๊ะ เห็นไหมครับ นี่คือพระเลซิน หรือเขาเรียกว่า พระที่เซียนบล็อกทำเหมือนพระจริง พระแท้เนี่ย คือพระจะต้องมีชีวิตจะมีการเกิดและงอก ผงพุทธคุณไม่หยุดนิ่ง เม็ดพระธาตุขาวๆจะผุดเต็มองค์ตามที่ผอ.สอนทุกคน แล้วขอบโค้งตรงนี้ที่เป็นจุดดำๆ ถ้าเป็นพระแท้หายหมดแล้ว แต่นี่ยังอยู่เหมือนเดิม ทุกอย่างเหมือนเดิมหมดเลย ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง อันนี้คือพระใบเซอร์ของเซียนดังระดับประเทศนะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ นี่คือการบล็อกพระ หรือเขาเรียกว่าพระปลอมหรือพระเลซิ่น หรือพระที่เรียกว่าเป็นพระไม่แท้ เอาง่ายๆ ที่มันหลอกสังคมหลอกประชาชนมาต่อเนื่องแล้วหลอกขายมหาเศรษฐีต่างๆ คุณดูตรงนี้ แผลตรงนี้ เนี่ยเขาเรียกว่าพระเลซิ่น แล้วก็ลายเซ็นของเขาด้วยนะจ๊ะ ถ้าไม่หนีไปต่างประเทศก็หุบปากนะจ๊ะ แล้วก็ความจริงจะเปิดเผยทั้งแก๊งเลย แก๊งต้มตุ๋นระดับประเทศนะจ๊ะ ของเราเราไม่ได้ใส่ใจว่า ใครจะบูชาหรือไม่บูชาฉันมีไว้ถวายวัดละ 1,000 องค์โครงการทั่วประเทศจ้ะ แล้วฉันก็ถือว่าต่อไปในวันข้างหน้าฉันถวายเป็นสมบัติของชาติจ้ะ แต่ตอนนี้ฉันจะต้องให้ประชาชนเรียนรู้ให้มากที่สุดก่อนนะคะ ประชาชนเรียนรู้ให้มากที่สุดและประชาชนต้องมีพระเก็บไว้จำนวนหนึ่งก่อนนะจ๊ะ นี่คือองค์จริงถ่ายไว้เมื่อปี 60 แต่ตอนนี้ผ่านมานะจ๊ะ ปี 67 แล้วนะจ๊ะ นี่ 60 นะจ๊ะ พระแท้นี้นะจ๊ะ เดี๋ยวให้ดูแวบๆแวบๆแต่ปิดก่อน ปิดลายเซ็นนิดหนึ่ง เพื่อที่เขาจะไม่ได้มาว่าเราออกที่กรุงเทพมหานคร เมืองมอญรัตนโกสินทร์ <laughs> นะจ๊ะ แค่นี้นะจ๊ะ ดูไว้นะจ๊ะ พระปลอมนะจ๊ะ พระปลอมจากเซียนนะจ๊ะ